คำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ชิม ชีวี ชื้น ชู เช่า เชื้อ เชือด เชื่อม ชัย ชัยโย ซ้อม ซ้ำ ซี่ ซีอิ๊ว ซึ้ง โซ่ ดก ดวง ด้วง ด้วน ดอง ดอย ดัด ดัน ดาม ดำเนิน ดิบ เด้ง เดือย แด่ ตด ตวง ต่อม ตะกร้อ ตะกระ ตะเกียง ตะโพก ตั๋ว ตำลึง ตึง ตุ่น เตย เต้าหู้ เติบ เตือน ใต้ ถม ถ่อม ถัก ถิ่น